สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ กลับมาเจอกันกับงานรีวิวงานเสื้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นงานเสื้อยืดพร้อมสกรีนค่ะสำหรับใครที่มี plan นะคะ งานบวชงานบุญ งานเสื้อนาคนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ที่เห็นตอนนี้นะคะก็คืองานสกรีนนั่นเองค่ะ เป็นงานเสื้อพร้อมสกรีนก็ได้นะคะ ทางร้านเราก็รับดูแลทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆนะคะ ว่างานวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่างานจริงที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็คือสวยมากๆเลย2สีเท่านั้นค่ะ เป็นงานสกรีน2สีก็คือสีดำกับสีส้ม เดี๋ยวเข้าไปดูงานใกล้ๆกันนะคะ งานสกรีนสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นงานเสื้อคอกลมค่ะ แล้วก็มาดูงานสกรีนกันนะคะ อันนี้ที่เห็นนะคะ คืองานจริงนะคะ งานจริงไม่ใช่งานกราฟิกนะคะ เป็นงานจริงที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอจัดส่งลูกค้านะคะ แล้วก็ลูกค้ากำลังจะมารับที่ร้านนะคะ มาดูงานใกล้ๆกันนะคะ งานสกรีนนะคะ เป็นงานสองสีนะคะ จะเขียนว่านาคแบงค์นะคะ แล้วก็ลงวันที่ค่ะ เขียนว่าบุญนี้เพื่อพ่อแม่นะคะ ความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็คือภาพตรงนี้นั่นเองค่ะ เป็นภาพเหมือนเป็นเณรนะคะ เป็นภาพการ์ตูนเณรน่ารักน่ารักนะคะ ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าต้องการมาเราก็ทำให้ได้ งานจริงที่เห็นนะคะ ตอนนี้อยู่ใกล้มากนะคะ ใกล้ประมาณคืบนึงเนี่ยค่ะ งานจริงนะคะก็คือคมมากๆ ชัดมากๆนะคะ งานที่เห็นอันนี้นะคะ เป็นงานสกรีนนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นงานสกรีน เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ ในราคาพิเศษก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ เหมือนกับทีมงานของนาคแบงค์นะคะ นอกจากราคาพิเศษแล้วงานก็พิเศษให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยว่างานที่ได้นะคะ คุณภาพแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานนาคแบงค์นะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ ได้สั่งงานเสื้อเข้ามา เดี๋ยวดูแบบเต็มๆนะคะ แบบเต็มๆ3ตัว พรืบประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับใครสำหรับ อยากมาดูงานมารับเสื้อที่ร้านนะคะ ก็มาได้นะคะ มาที่ทวีวัฒนาซอย9นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนักแบงค์ทีมงานนะคะ ก็กำลังจะมารับเสื้อด้วย ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ